โอเคน้ำยำใส่ลงไปเลยค่ะสวัสดีค่ะพบกับครัวอร่อยใบยเจ๊ปานอีกแล้วนะคะวันนี้เจ๊ปานทำน้ำยำส้มตำจะเป็นส้มตำปลาล้าส้มตำไทยส้มตำผลไม้น้ำยำตัวนี้นะคะเป็นน้ำซอสที่ทำง่ายๆแล้วก็เข้มข้น ทำแล้วแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นใช้ได้นานเลยค่ะเพื่อนๆค่ะขั้นตอนง่ายมากเดี๋ยวมาดูกันค่ะวัตถุดิบของส้มตําจะเป็นส้มตําไทยส้มตําปลา้าส้มตําปูปลาส้มตําผลไม้ส้มตาํมตา,สตาสตใส่ข้าวโพดใส่อะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ,ๆจะเป็นสูตรนี้เลยนะคะเราจะมีวัตถุดิบในครัวไม่กี่อย่างเองค่ะอันนี้นะคะจะเป็นน้ําตาลมะพร้าวแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ํามะขามเปียกนะคะเพื่อนๆเราจะบีบคั้นน้ําเนื้อแยกออกจากกันเรียบร้อยเอาแต่น้ํานะคะ มะนาวเกลือเล็กน้อยน้ำปลาเราจะนำทุกอย่างเทใส่กระทะหรือหม้อเอาไว้เคี่ยวนะคะเริ่มจากมะขามเปียกน้ำปลาเกลือเล็กน้อยน้ำมะนาวบีบเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำตาลมะพร้าวหวานมากหวานน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ คนให้ทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันค่ะยังไม่ต้องคนที่เตานะคะเพื่อที่จะให้เขาละลายเสมอกันก่อนเสร็จแล้วตั้งไฟอ่อนๆน,นะคะนำมาเคี่ยวเพื่อให้เขาร้อนฆ่าเชื้อแล้วก็เพื่อทำให้เขาเก็บได้นานด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เขามีความหนืดเพื่อที่จะเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะน้ำซอสเริ่มเหนียวงวดแบบนี้ก็เป็นใช้ได้นะคะเพื่อนๆลองชิมดูก่อนถ้าขาดรสชาติอะไรนะคะจะปานขอชิมดูก่อน อมืมันจะได้สามรสเลยค่ะเพื่อนๆจะเป็นเปรี้ยวหวานเค็มครบรสเลยค่ะสูตรเข้มข้นนะคะอันนี้พักไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะน้ำยำส้มตำเย็นแล้วเราก็บรรจุใส่ขวดนะคะเพื่อนๆเก็บไว้ในตู้เย็นเอาไว้ทานได้เลยนะคะ<ๆ>เวลาจะทานก็ง่ายเลยนะคะตำแค่พริกกระเทียม ใส่ถั่วฝักยาวใส่มะเขือเทศตำให้แหลกๆนิดนึงนะคะใส่กุ้งแห้งเทน้ำยำใส่ลงไปเลยค่ะคลุกให้เข้าเนื้อนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะตักมาคลุกได้เลยใส่น้ำยำแค่ขวดนี้ขวดเดียวรสชาติเอาอยู่เลยนะคะต้องพิสูจน์ขอชิมหน่อยค่ะ อ,อ,อร่อยมากอันนี้ก็เป็นตำข้าวโพดเจแปานตั้งใจใส่น้ำปะลานะคะทำวิธีเดียวกันเลยปรุงน้ำยำให้เรียบร้อยใส่น้ำปะลารสชาติตามชอบเลยนะคะน้ำปะลาเอาให้นวัวเลยค่ะตำข้าวโพดก็น่าทานนะคะคลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกันเจแปานขอตัวไปแซบก่อนนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อน,เพ,อนเพื่อนลองทำดูนะคะ น้ำยำส้มตำจะตำไทยตำโปรหรือว่าผลไม้ได้หมดเลยค่ะ